ปลาน้อยใหญ่ห่าวฝนขึ้นเล่นน้ำเป็นโอกาสของชาวบ้านสิได้ลงหาปลาแบบเต็มโตครับ บางคนก็ตึกแห แต่มื้อนี้เฮามาตักปลาให้พี่น้องเบิ่งครับ ช่องกลับบ้านนาสวัสดีทุกท่านครับ ในช่วงเดือนห้าหรือเดือนหกเฮาต้องเฝ้าคู่มื้อครับ เพราะว่ามันอาจจะขึ้นแค่มื้อหนึ่งสองมื้อหรืออาจจะขึ้นเป็นอาทิตย์ก็ได้ เฮาห้ามพลาด ถ้าพลาดแล้วเฮาสิบ่มีสิทธิ์ได้ปลาในปีนั้นๆเลยครับ ช่วงการตักปลาบ่แม่นว่าสิมีทุกมื้อเดะครับ ปีปีหนึ่งจะมีแค่สามหรือสี่มื้อ การตักปลาเขื่อนปากมูลมันจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับ คือหนึ่งน้ำฝนใหม่ สองคือโขงดัน และก็สามคือการปิดเปิดรูไฟ การปิดเปิดรูไฟเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ถ้าเขาเปิดรูใกล้ๆหม้องเราตักได้ น้ำมันก็จะมาเชี่ยวอยู่นี่ ปลามันก็จะขึ้นขอบขึ้นมาเลย อุปกรณ์การตักปลาเขื่อนปากมูล เราจะนิยมเฮ็ดเป็นสวิง เฮ็ดเป็นวงกลมประมาณหนึ่งเมตร หรือว่าเมตรครึ่ง นำตะข่ายเอ็นประมาณหนึ่งเซนสองเซนหรือว่า หนึ่งจุดห้า ก็ได้ครับ พวกเราจะนิยมใส่แค่สองเซน เพราะว่าตอนตักปลาขึ้นมา ตอนเทหัวปลาจะบ่ได้ซุบเข้าในตะข่าย เราจะใช้เวลาได้น้อยกว่าเก่า บ่ต้องปลดยาก เย็บติดกันเสร็จแล้ว เรานำยางในรถมาพันตามขอบ เพื่อว่าตอนตักของเรา มันจั่งสิบ่ได้ถืกขอบหิน ตะข่ายเราจะบ่ได้ขาด พอเราเตรียมสวิงเรียบร้อยแล้ว เรานำไม้ไผ่ประมาณสี่ถึงห้าเมตร หรือตามใจชอบพี่น้องอะนะครับ มามัดรวมติดกันกับสวิงเราเป็นอันใช้ได้ครับ พอเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย เราก็ต้องมาเช็คปลาเบิ่งก่อน วิธีการเช็คปลาของเราคือนำแหสองเส้นมาหว่านลงไป ตามขอบที่เราสิตักกันนะครับ เราก็มาลองเบิ่งก่อน ถ้ามันเข้าหลายเราก็จั่งตัก คันซั้นเราสิเมื่อยถิ้ม พี่น้องถามว่าเป็นหยังคือบ่เอาแหตึกเลย มันก็ได้คือกันครับ แต่ว่าการตักมันจะเร็วกว่า และก็ประหยัดเวลา คือเราเทเลย แหนี่เราต้องมานั่งปลด เสียเวลาครับ ปลามันขึ้นบ่กี่ชั่วโมง พอเอาแหเช็คเรียบร้อยเบิดแล้ว เราคิดว่าถูกแท้มาแท้ เราก็ลงตักเลย วิธีการตักก็คือ หนึ่ง การตักตามน้ำ การตักตามน้ำคือเราจะเบิ่งหม้องปลาอยู่ มันจะเป็นโจกโลก เพราะว่าปลามันจะมาพักอยู่เทิบหิน เราจะตักค่อยๆตักกวาดลงมาแล้วก็ ฮุบเข้าหาตัวแล้วก็ดึงขึ้นซื่อๆครับ การตักแบบนี้บ่จำเป็นต้องตักลากยาวครับ เพราะว่าปลามันจะหนีถิ่มไปซื่อๆ เราเอาขึ้นมาเลย ขยันตักเอา มันจั่งบ่ได้ทวนน้ำ จั่งบ่เมื่อยเราไปนำ วิธีการตักปลาแบบที่สอง ตักหม้องพักปลา หม้องพักปลาจะเป็นบริเวณที่มีกระแสน้ำเบากว่าปกติ ปลาสู้น้ำมันต้องใช้แรงหลาย มันจะหาที่พัก เป็นตามหินหรือว่าตามถ้ำใหญ่ๆ แฮ่งใหญ่แฮ่งเข้าหลายครับ วิธีการตักปลาในถ้ำจะคล้ายกัน จะแตกต่างกันแค่การยืน คนตักจะยืนเท่าระดับน้ำ จะใช้แรงหลายกว่าวิธีแรก การจับไม้ต้องจับที่ปลายสุดของไม้ ยื่นไปให้สุด ค่อยๆวางลง ดึงเข้าหาตัวเอง กดลงต่ำๆ แล้วก็ค่อยๆสาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ วิธีนี้จะใส่แห้งหลายกว่าปกติ แห้งยืนไม้ออกไปไกลแห้งหนัก รวมถึงกระแสน้ำนำ ถ้าบ่ฟิตอีหลีหรือว่าแข็งแรงอีหลียากครับ ปลาที่เฮาได้คือเป็นปลาบักมั่ง ปลาขาวมน ปลาต่างๆอะนะครับ ปลาสองเส้นสามเส้นเข้าเรื่อยๆ มื้อนั้นได้เกือบร้อยกิโลเด้ครับบ่แม่นได้น้อยๆ ขึ้นอยู่ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงตั้งแต่หกโมงเช้า จนฮอด สี่ห้าโมงพู้นล่ะครับ ปลาชนิดนี้มันจะโตส่ำนี้เด้ครับ มันจะบ่ใหญ่แล้ว บางคนว่าคือตักเอาปลาน้อย มันปลามันใหญ่ส่ำนี้เด้อ บ่แม่นว่าสิมีแต่ปลาน้อยเข้าคือกันเด้ครับ ปลาโจก ปลาจอก ปลาอีขวา ปลาสูด ปลาตัวใหญ่ๆไซส์สองตัวโลสามตัวโลนี่เข้าหลายคือกัน ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ครับ ตอนปีนั้นเข้ามาหลายแฮงแต่ว่าเราก็ต้องใช้ตาข่ายแหนี่ใหญ่กว่าเก่าแล้วก็แข็งแรงกว่าเก่า พี่น้องเบิ่งคือจั่งง่ายแม่นบ่ครับ ผมลองเบิ่งแล้ว ได้อยู่ครับ แต่ปลาบ่ได้หลาย เอาขึ้นได้คือเพิ่นอยู่ มันต้องใช้ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญทางด้านนี้อีหลี เพิ่นหัดมาเป็นสิบกว่าปีแล้วครับ ที่ควรระวังก็คือขี้ตะไคร่น้ำนี่แหละครับ เพราะว่ามันอาจสิมื่นหรือว่าตกเกิดอันตรายได้ ตักปลาเขื่อนปากมูลก็ประมาณนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเฮาแหน่ สวัสดีครับ